สวัสดีครับวันนี้เราพบอยู่ในด่าน
อ้าว
ไททันทีวีแมนอู้ กบหมวด กบหมวด หมวดหรือหมวก ต้องการอะไรอ่ะ นี่ นี่ไง อึ๊บแว่น
แว่น
หล่อไหม
เห็นตานิดหน่อย
ใช่ไม่เห็นแหละ เดี๋ยว
เฮ้ยเข้ามาแล้วแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนปั๊บ
ไม่ต้อง อย่าปื้มเอาปืนหน่อยดิ
เฮ้ยเอาได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ เบ้ ใช่ดีกว่า ไปล่ะ
ตีลังกาเลย
อืม
โอ้โห
ฮ่า แม่หญิงก็มาเด
ระวังนะ
เจ้า Skibidi เด็ก
ระเบิดแบบปืนมันหนึ่ง
มาดีแหวะ ก็มาดิเข้า
หนีดิ หนีดิ
อันเด
เอ้า
บู เออ
ไล่จับกันไม่ลวกเลย
ใช่หลิว เนี่ยผู้ชอบตอนที่มันเดินอ่ะตอนเดินอ่ะ ข้างๆที่เดินอ่ะ
อ่ะ
ผู้ชอบเดินอ่ะ ที่เดิน อันนี้มีอะไรไหมเอาไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ ลงไปดีกว่า
มันไม่มีอะไรเลย
กลัว กลัว เย้ จะปาด
มันเขียนว่าสไปเดอร์แมนมอยโน
แล้ว แมน
เอ้ยปื้มเลื่อนอะไรอ่ะมันเลื่อนได้
ใช่เลื่อน
พรมวิเศษ
จะโดนดึง
พรมสีทอง
เฮ้ยทำไมมีสองอันอ่ะเก็บใส่กระเป๋าดีกว่า
ตะข้อเขี่ย
เมื่อเสร็จ เก็บใส่กระเป๋า
เอ้ยตะข้อเกี่ยว
แล้วก็วิ่งเร็ว
โอ้วิ่งเร็ว
อุ้ยควันขึ้นเลย
เร็วเกิน
นี่จะหล่นหรือไม่หล่นอ่ะมันก็ ค่อย
หล่นดิ
ไม่หล่น ไม่หล่น
วิขี้โกงอ่ะ
แต่ปุ๊บไปก่อนนะ
อืม
อะไรเนี่ย แม่เคย
แล้วก็หัวทิ่ม
อ่ะ มันต้องหัวทิ่มด้วยอ่ะปุ้มไม่รู้ อ่ะปุ้มชอบชนอ่ะปุ้มขับไม่เก่งอ่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้
โอ้ยชอบชนตลอดเลยอ่ะ
วัก
ทำไมคนอื่นขับคล่องอ่ะทำไมปุ้มขับไม่คล่องอ่ะ
มันเร็วเกินอีก
เร็วมาก พี่บัวไปเอาเจ๊แพ็กจากที่ไหนมา
ก็ที่ในนั้นเนี่ยในในห้องในห้องลับ ละรหัสแปดแปดสี่
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่แปดแปดสี่แปดแปดสองสาม
แปดแปด เท่ไหมดูมาผมออก
อ้าวแล้วมันออกไปทั้งหมด
อืม
<laughs> น่ารัก
อ่า ก็ไปใส่หมี เท่ไหม
โอ้มืดยิ่งกว่าเดิม น่ากลัว
ไม่เห็นหน้าเลย
น่ากลัว
ฉันเป็นผี อืมลบดีกว่า
เอ้า
ไปพอมานี้แหละ <coughs>
เนี่
เอานี้ดีกว่า นี่ไง
เอานะเอาจริงนะ
เท่ไหม
โอ้ น่าเกลียดมากเลย
อืม
ใส่แว่นทับไปมันก็ไม่เห็นหรอก
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปอย่างนี้แหละ
ปึ๊บ หงายท้องอย่างเงี้ย
นี่ไง
ตก
เออ เปล่ามีอะไรเอา มีอันนี้มาตอนไหนเนี่ย
โอ้ยที่แบบปื้มหัวทิ่มเมื่อกี้แล้วสกิบิดี
เออเออเออ skibidi skibidi ดับดับดับ
้
skibidi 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 มาหน่อย
อืม นี่มีประกาศจับอะไร
ปากกาจับอะไรปากกาจับ skibidi ปากกาจับ skibidi สายฟ้า
ตรงนั้นเหรอ
พอดี
เฮ้ย
พี่โบดพี่โบดอยากเป็น
จะเลือกสไปเดอร์แมน
พี่โบดไม่เอาอยาก
แล้วก็แล้วก็เอาทุกอย่างไปเลย
เอาทุกอย่างเลยไงไม่เต็มกระเป๋าอ่ะ
ไม่เต็ม ไม่เต็มเลยมันเลื่อนได้
เออแต่เพื่อเลือกมา
ทุกคนลองไปทำดูดิเดฟ
แต่เพื่อ แต่เพื่อเลือดไม่ค่อยถนัด
ฮะ อืมเสียเสียนอบบี้
เสียง
ดึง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 
เสียงแบบผู้ขี้โกงอ่ะ เนี่ยมันกระโดด
ตายไม่ตายสักรอบ
มันกระโดดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิมันกระโดดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
อุ้ย ตายเลยอ่ะแล้วก็ตาย
มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้ไงมันขี้โกงอ่ะ มันต่อต่อกันแล้วก็กระโดดขึ้นมาได้อ่ะ
เออ
พอดี
เลือกใหม่เลือกใหม่ เอาทุกอย่างไปเลยแล้วก็
มันไม่มาเฮ้ยมันไม่มา เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
กูต้องแก้ผ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นเคนเลย
เฮ้ยเหมือนเคนเลย
เป็นเคนเลย เป็นเคน พัมมี่เคน เว้ยทำไมมีสองอันอ่ะชอบเก็บใส่กระเป๋าตลอดเลย
ลูกโป่งสีเขียว
อืม ปุ่มอะไรอ่ะมันอ่านไม่
เอาอีกแล้วเหรอ
บอกข้างบนมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ลูกโป่ง ลูกโป่งสีเขียว
ใช่เหรอ
เอ้าก็อ่านดิ
อ่านแล้ว
พรมสายลุง
ความสายรู้มี
ปุ่มพรมวิเศษดิไม่ใช่พรมสายลุง
สวัสดีเออจำคนผิดเฮ้ยเหมือนพี่โปรดเลยอ่ะ เพื่อนพี่โปรดหรือเปล่า
ใครชื่อว่าพี่โปรดฉันไม่รู้จัก
ใช่ใช่พี่โปรดไหม
เฮ้ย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 
อืม
ตายอีกแล้ว
ลบ อ่ากระโดดดึงเลย มาว้า วิ่ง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  มา
ระวังละกัน
โอเค แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ ปังดีอู้อู้อู้ก็ไปเดอู้ เว้ย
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 เฮ้ยแฟนซิ Skibidi ก็ยังมี
ไป Skibidi Toilet เบอร์เบอร์
อุ้ย นี่มันสิอื
น่าเกลียดมากเลยเหรอ
ม มันลงได้แล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมา
มา มามาแล้วไม่เป็นไร พอดี พอดีเอา พี่ปอนหายอ่ะ ยิงไปที่เพื่อนเลย ว่ามิสายนะผม
เอ๊ะ
พี่ปอดอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
พี่ปอดอยู่ไหน เคนหล่อไหมพี่ปอดเคน ผมเป็นเคนวันนี้ผมเป็นเคนว้าย วิวุบ
เดะ
ลง บ้านนี้มีอะไร
พี่ลงมาที่ Skibidi พอดีเลยโห
บ้านนี้มีอะไร มี
เออมัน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 ตอนเราตอนเราจะออกใช่ไหม
มี มีอะไรไหม มีครีม มีอะไรไหมอ่ะ จะขโมย
ตอนตอนเราจะออกบ้านใช่ไหมมันออกไม่ได้เลย
ออกอะไรอ่ะ
ออกบ้าน
ถ้ามันไม่ขี่พรมอ่ะ
ระวัง เอ้ามันขี่ออกได้เหรอ
ระวังอยู่ เนี่ย
มัน มันกลับไป
แปลกๆอะไรไม่มีหรอก พอดีเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ขึ้นไปเลยอ่ะ
แหมมันติด
ว้าว
เอ้าระวัง Skibidi ดิ
ไม่เป็นไร กีบิดี้ไม่
<laughs> ไม่ขี่อย่างนั้น <laughs> ไม่ขี่ขาทะลุเลย
ไม่
เหมือนเหมือนมันขี่ได้สองคน
ใช่เหรอ
อย่างนั้นน่ะ มันขี่ได้สองคน
ขี่รถดีกว่าปุ้นชอบขี่รถ เพราะว่าอยากขับรถมานานแสนนานแล้ว อ่ะ
แน่ <laughs> ขี่แล้ว
The Studio
ขี่แล้วหายเลย
สวัสดี เพื่อนอยากมาขึ้นดิ เฮ้ยขับเร็วๆดีกว่าให้เพื่อนเลย
ขับขับขับให้ขับให้ตกขับให้ตก ตกไปเลย
ตกอะไรอ่ะ
ตกแบบไง
หรือว่าให้เบคอนตก
ใช่ให้เบคอนมันตกด้วยแล้วก็ตกไปด้วย
ลิฟต์เลย เนี่ย
เฮ้ย วู
เวล้คัม อุ้ย สีผม อ่าช่วยด้วย
เบล
เราไอติมบ้านนี้ดีกว่า ไอติมหมดเดียวจำพี่โปดเอาไม่ใช่พี่โปด
อีกแล้วนายเรียกฉันว่าพี่โปอีกแล้วอะไร
เอาก็เหมือนพี่โปดไง
อะไรคือพี่ ฉันไม่รู้จัก
ต้องรู้ดิพี่โปดเลย พี่โปดหน้าเหมือนนายอ่ะ
ฉันไม่รู้จัก
โอ้ยไม่รู้จะเอาไอติมไปไหม ยำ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 อร่อย อู้ อร่อย อืม
นะ
อืม
อืม
อืมอะไรเนี่ย
เอาละ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกด ตามด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอ
เจอ
อี พี สองครั้งหน้า
ใช่ อี พี สามจะมากันไหมไม่รู้กัน
เฮ้ยปื้มระวัง
ไม่เป็นไรอาปื้มกำลังพาเอา